ครับกราบสวัสดีนะนะครับ เดี๋ยวดูร่องนี้กันหน่อย น่ามีตัวมาก เป็นจุดที่น้ำขึ้นมาจากห้วยเล็กๆนะครับ จะมาท่วมนาบิ้งนี้ก่อนนะ ลองตีกันดู ผมว่าน่าจะมีตัว อือหือ กัดครับ มีตัวจริงๆ โอ้ไซส์สวยๆเลยครับ นี่ฮะ ไซส์งามๆเลย กัดเข้าเต็มปากเต็มคำนะ อนุญาตเก็บปลาก่อนครับ ยุบเบาๆนะครับ ตีผ่านตลิ่งนะ รู้สึกว่าจะล่องข้าง พวกบัวเล็กๆนะครับบัวนาเนี่ยมันจะเป็น ร่องเล็กๆนะครับที่ว่าน้ำมันลอดเข้ามานะครับ น่าจะเป็นร่องที่ลึกสักนิดหนึ่งตรงนี้นะ แต่ก็ไม่ได้ลึกมากนะครับ น่าจะมีระดับประมาณหัวเข่าแหละ เดี๋ยวลองตีกันดูครับว่ามีตัวเพิ่มไหม จากหมายนี้ ลองสักสองสามไม้นะครับ ไม่มีก็ เดี๋ยวเปลี่ยนฝั่ง ลองเลาะเลาะริมริมดู โอเค ลองเปลี่ยนมุมดูครับ ดูจากมุมฝั่งนี้กันบ้าง ฝั่งนี้เป็นบัวบางๆนะฮะ แล้วก็มีกอสวะอยู่ด้านหน้านะ เดี๋ยวเราลองตีเข้ากอดู แล้วลากออกมา อาจจะไม่เยอะนะครับ หมายนี้ เพราะว่า น้ำเริ่มถอยแล้วนะครับ ผมมาตอนน้ำ ไม่เยอะแล้ว ช่วงน้ำเยอะๆนี้น่าจะมีปลาเข้ามาอยู่ในนี้เยอะเหมือนกัน ลองไล่ไปทีละฝั่ง ครับ เดี๋ยวขยับไปมุมอื่นครับ มุมด้านนี้นี่น่าจะมีแค่แต้มเดียวนะฮะ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ครับผม เดี๋ยวเราไปดูฝั่งตรงข้ามกัน ขอบคุณนะนะที่รับชมคลิปครับ